บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อลิฟ บา ตา ซา จิม ฮา คอ ดัน ซาล รอ ไซ ซีน ชีน ซอด ดอด ตอ ซอ ไอน์ กอย ฟา กอฟ กาฟ ลาม มีม นูน วาว ฮา ลามอลิฟ ฮัมซะห์ ยา วัสสลามุ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อลิฟ บา ตา ซา จิม ฮา คอ ดัน ซาล รอ ไซ ซีน ชีน ซอด ดอด ตอ ซอ ไอน์ กอย ฟา กอฟ กาฟ ลาม มีม นูน วาว ฮา ลามอลิฟ ฮัมซะห์ ยา วัสสลามุ